สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผมวันนี้เนี่ยผมอยู่กับกระเป๋าล้อลากใบใหม่นะครับผมของ Gregory นะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Quadro Pro นะครับผมเป็นรุ่น ยี่สิบ นิ้ว กับ สามสิบ นิ้วนะครับผมทั้ง สอง แบบตัว ยี่สิบ นิ้วเนี่ยก็จะดีกว่าตรงที่ว่าตัว ยี่สิบ นิ้วสามารถเอาขึ้นเครื่องได้นั่นเองนะครับส่วนตัว สามสิบ นิ้วเนี่ยก็จะเป็นไซส์ขนาดใหญ่เลย ซึ่งก็เหมาะสำหรับการเดินทางระยะยาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันโดยรวมกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ผมต้องแจ้งนิดนึงก่อนว่าทั้งสองไซส์นะครับมีขนาดที่ต่างกันก็จริง แต่ว่าฟังก์ชันข้างในเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรีวิวเป็นตัว สามสิบ นิ้วให้ดูตัวเดียวนะครับผมแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างข้างในเหมือนกันนะครับ ไม่มีข้อแตกต่างเลยนะครับผมมาดูฟังก์ชันรอบๆกันดีกว่านะครับ ตัววัสดุของเขาเนี่ยครับเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ ก็จะแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความเหนียวไม่แตกง่ายนะครับ เพราะนั้นโดนแรงกระแทกแรงๆก็ไม่มีปัญหานะครับผม ตัวด้ามจับเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ ด้านบน หนึ่ง จุด ด้านข้าง สอง จุดนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ ล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อแบบ สี่ ล้อนะแล้วก็หมุนได้อิสระนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันสามารถหมุนรอบๆได้นะครับผมตรงด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวล็อกนะครับ ซึ่งเป็นล็อกแบบมาตรฐานของตัวรุ่นโปรนะครับ ก็ เวลาใช้งานเราก็สามารถ ปลดลงมานะครับได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวด้ามจับเนี่ยก็เป็นด้ามจับที่ตีตาโลโก้เป็นของ Gregory เลยนะครับผมตัวลากกระเป๋านะครับก็จะเป็นแบบ สอง ช่วงนะครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ ระยะนี้และช่วงที่ สอง ก็คือขึ้นไปอีกนะครับผมตัวกระเป๋าด้านข้างตรงนี้นะครับยังมีซิปสำหรับการขยายกระเป๋าให้มีพื้นที่ขนาดกว้างขึ้นนะครับผมทำให้สามารถเก็บของได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านในของตัวกระเป๋ากันดีกว่านะครับผมด้านในกระเป๋านะครับพอเปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัวนี้นะครับที่เป็นตัว buckle กับสายคาดนะครับก็จะไว้คาดกับตัวเสื้อผ้าให้กดให้มันอยู่เป็นทรงของมันนะครับอยู่กับที่ไม่บวมขึ้นนะครับผมเราสามารถปลดออกได้นะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือ active shield ครับ active shield เนี่ยมีหน้าที่ในการเอาไว้ใส่เป็นช่องพิเศษ Active Shield เนี่ยเป็นช่องพิเศษครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาด้านในเนี่ยครับ ช่อง Active Shield เนี่ยมีหน้าที่ในการเก็บเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วหรือมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ แยกไว้ในช่อง Active Shield ต่างหาก เพื่อไม่ให้กลิ่นนั้นไปปนกับเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่เสื้อผ้าที่ใช้แล้วหรือมีกลิ่นไว้ในช่อง Active Shield เนี่ยกลิ่นก็จะไม่ไปติดกับตัวเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ Active Shield นะครับ Active Shield สามารถปลดได้ด้วยด้านข้างนะครับแล้วก็สามารถดึงออกมาได้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ในกรณีที่เรา ยก Active Shield ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่ใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวรัดนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตรงกลางเนี่ยจะมีรางซิปอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรางซิปสำหรับซ่อมกระเป๋าเพราะนั้นไม่แนะนำให้เปิดนะครับ มาดูทางด้านฝั่งซ้ายกันมั่งดีกว่านะครับ ฝั่งซ้ายจะมีถุงที่เป็นทรงตาข่าย สอง ถุงนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยพอเปิดเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานล็อกของตัวกระเป๋านะครับผมช่องนี้นะครับพอเปิดออกมาปั๊บนะครับผมก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับที่ไม่ได้มีตัวสายรัดอะไรให้นะครับผมแต่ว่าก็ใช้ตัวซิปเนี่ยเป็นตัวรัดของตัวมันเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Quadro Pro นะครับทั้ง ยี่สิบ นิ้วและ 30 นิ้วนะครับถ้าชอบและถูกใจนะครับก็สามารถมาลองดูตัวจริงได้นะครับที่ร้าน The Puffin House นะครับร้าน The Puffin House เนี่ยตั้งอยู่ที่ BTS โพธิ์นิมิตรทางออกที่หนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ